Tiangong หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้น เมื่อหุ่นยนต์สามารถเดินขึ้นบันไดสูงชันได้สำเร็จ การทดสอบล่าสุดที่กรุงปักกิ่งพบว่า หุ่นยนต์สามารถวิ่งไปริมแม่น้ำและขึ้นบันไดกว่า100 ขั้น หุ่นยนต์ Tiangong ถูกนำมาเปิดตัวเมื่อเดือนเมษายนปีที่ผ่านมา หุ่นยนต์มีความสูง 163 เซนติเมตร มีน้ำหนักเพียง 43 กิโลกรัม เป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% ศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ AI ผู้พัฒนาหุ่นยนต์ Tiangong ระบุว่า การพัฒนาระบบสมองของหุ่นยนต์ขั้นสูง ทำให้หุ่นยนต์สามารถรับรู้สภาพพื้นที่ ปรับการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ หุ่นยนต์ยังสามารถเดินบนทราย หิมะ และเนินเขา วิ่งในสภาพพื้นที่ที่ซับซ้อนและมีสิ่งกีดขวางได้ โดยสามารถทำความเร็วได้ถึง 6-12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
非常非常期待，就是未来人形机器人能有更多的，不仅仅是技术。
หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ AI กล่าวว่า ในอนาคตหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จะถูกนำไปใช้ในงานที่มีมูลค่าสูง
将加强
ขณะที่รองผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศปักกิ่งกล่าวว่า
对这些育新基地的行业指导、资源的赋能，围绕
ภาครัฐ
人工智能、
มุ่งส่งเสริมการพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรม
机器人、商业航天等前沿新兴领域
ทั้งห่วงโซ่อุตสาหกรรมในสาขาต่างๆ
和未来产业方向，
เช่นหุ่นยนต์ AI การบินและอวกาศเชิงพาณิชย์เพื่อยกระดับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลกับอุตสาหกรรมต่างๆ
加速推动大企业联合中小企业，用积极的构建好产业链上下游发展的生态体系。